โอ้มาแล้วครับนี่แหละครับบ่อใหม่เรา กี่ไร่ครับ1 ไร่ โอ้
เลยสี่แยกไปอีกเลยสี่แยกเรียนกลางเลย
บ่อ1 ไร่ครับเปิดหน้าตรงนี้เลยนี่หลักนู่นหนึ่ง ต้นไม้ นู่นสอง ตรงป่าไผ่แล้วก็มานี่อีก โอ้ ได้บ่อใหญ่เลยครับ ป้า เพื่อนเอิ้นน่ะ
แกให้ไปเทที่ไกลก่อน ไปจุดจันเรียงนู่นน่ะของใครของยังร่วงเลย กี่เที่ยว ประมาณกี่เที่ยววะเดี๋ยวจะบอกให้พวกมันพาว นี่บอกให้มันเด้งบ้านเลย ไอ้น้องจิกอะ น้องจิก เคยเห็นน้องจิกไหม
อันนี้ก็ทำทางกันครับ น่าจะไม่มีตอแล้วแหละ เอาตอออกหมดแล้ว เอา รั้ว โอ้หน้าดินสวยมากครับ
เปิดซิงเลย เพราะว่าผมว่า แม่พานจะดู
โอ้ ใส่ดินมาตรฐานครับ ดินบักยางงามปะ
นี่เริ่มเปียก เปียกฝั่งนู้นเปียก ซึมมาจากสระลูกนั้น
ข้างล่างแข็งไหมนี่ ข้างล่างแข็งไหมครับ
ผมไม่รู้ครับผมไม่ใช่ไส้เดือนครับ
<laughs> ผมไม่ใช่ไส้เดือนอีกนะ เอ้า วิ่ง3 คันเหมือนเดิมครับ โอ้ นี่ครับ เสี่ยมิมจะขึ้นหลังเสือเลยครับงานนี้ สวย หน้าดินสวยจัดเลยครับ ไม่รู้ข้างล่างเป็นดินยังไงนะ แต่อันนี้อยู่บนโคกครับ โอ้หน้าดินลึกมากเลยอะ ขึ้นหลังเสือแบบนี้ประหยัดน้ำมันนะฮะ โอ้ไปได้ไปได้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
บ่แข็งครับบ่แข็ง
บ่แข็งบ่อ๋อ คุยกับใส่เดือนไว้แล้วบ่
แล้ว
<laughs> คุยแล้ว แก้วลึกขนาดไหนถึงนรกเลยบ่ อ่ะถึงนรกเลยบ่โอ้แจ๋วไป <laughs> โอ้ข้างล่าง
น้ำออกบ่
ไม่ออกไม่ออก เจือเข้าให้ โอ้ เสี่ยมิมนี้หางานเก่งนะครับ บอกเลยว่า เก่งมาก งานเข้าเยอะมากครับช่วงนี้ เป็นทั้งนายหน้าทั้งขับแมคโคร <laughs> สุดจัดครับ โอ้ใส่ดินได้มาตรฐานมากครับ ตรงนี้งานดินเริ่มมาครับ เปิดฤดูกาลแล้วครับ โอ้ว่าแต่งานเหมาวะพี่น้อง ว่าแต่งานเหมา อันนี้งานเที่ยวนะเนี่ย <laughs> เออ ไป เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ